สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินตีวันนี้ผมจะมาแนะนำวิกผมซอยสั้นผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นงานทอแสกซ้ายแบบ MONO นะครับ ด้านซ้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านซ้าย เดี๋ยวเราจะมาดูด้านขวากันนะครับ ด้านขวาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นงานเย็บแบบทุยๆนะครับ วิกผมแท้สามารถสระทำความสะอาดได้นะครับทำสีได้ ด้านบนจะเป็นงานทอ MONO นะครับ จะเป็นงานทอแสกซ้ายนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในของวิกกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับระดับความแน่นของวิกผมนะครับ จะเป็นช่องเกี่ยวตะขอเป็นช่องๆนะครับ ปรับเพื่อปรับระดับความแน่น มีทั้งหมดสองช่อง ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นงานทอแสกซ้ายแบบ MONO นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ในหุ่นเหมือนเดิมนะครับ ใส่ในสิ่งสำคัญคือการใส่วิกจับจอนวิกให้ตรงกับจอนเรานะครับ จับตรงปุ๊บเราก็จะมาหวีจัดทรงเพื่อให้เข้ากับทรงผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้า ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ